โอ้ย ร้อนพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง คลิปแรกเนาะที่อัดอยู่ไทยนะครับ ตั้งแต่มาแต่ลาวก็บ่ได้อัดคลิปเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปลงช่องเลย กะหัวกะเซาครับพี่น้อง หัวกะหายดีเมื่อวานนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปลงสามมื้อ สิ สิเข้าสี่มื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สีข้าวแต่วาน แต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วล่ะพี่น้อง มาฮอดก็สีข้าว บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปเอารถไปเช็กครับพี่น้อง แอร์บ่เย็นอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> รถก็ได้ ได้หาเงินมากะ ซ่อมมันนะครับพี่น้องก็ซ่อมก็แปลงมันก็บำรุงรักษาไปนะครับ ไปเวียกมา เดือนละหันเนาะ พาลุงกับป้าเที่ยว ก็เอามาใส่ประกันรถเบิดพี่น้อง ประกันกับพรบ กับภาษีเนาะ เอามาต่อรถเบิด เพราะว่ามันตกเดือนพฤศจิกาพอดีเนาะ ก็ตกประมาณหมื่นแปดพี่น้อง แล้วก็สิเอาไป ไล่ระบบแอร์อีกพี่น้อง แอร์บ่เย็นเนาะ เมื่อวานพอดีไป ธุระในเมือง แอร์มันบ่เย็นมันมีแต่เป่าลมออกมาซื่อๆครับ ก็รถก็เข้าเจ็ดปีแล้วเนาะ อ่า ยังบ่ทันได้ล้างแอร์เลยพี่น้อง ตั้งแต่นี้มามันก็ฮอดก็เป็นนี่ล่ะ พอรถมันหลายปีเข้ามันก็ เริ่มสิแบบเสื่อมสภาพแล้วเนาะ ตามกาลเวลาของมันแหละ เข้าปีที่แปดแล้วพี่น้อง สิ้นเดือนธันวาก็สิเข้าปีที่แปด เพราะว่าผมออกยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าธันวานะครับ รถแปดปีก็ถือว่าใช้สมบุกสมบันแรงครับพี่น้อง สามปีหลังนี่เนาะ สามปีหลังตั้งแต่มาเฮ็ด YouTube นี่ รู้สึกว่าใช้รถ ข้ามไปลาวนี่ใช้รถคุ้มแรงพี่น้อง แบบหนทางเนาะ อย่างที่รู้แหละ เดือนมกรานี่ก็สิเปลี่ยนยางครับพี่น้อง เพราะว่ายางมันร้อนล่ะ เพราะว่ามัน สามปีแล้วเนาะยางตัวนี้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็ใช้ อย่างที่บอกแหละว่ามันร้อนไวเนาะ เพราะว่าใช้งานมันหนัก เปลี่ยนยางก็สิหมื่นต้นๆนี่ล่ะพี่น้อง หมื่นสอง หมื่นสามนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ Continental นะครับ ยี่ห้อ ตอนแรก เอา Bridgestone เนาะ มาเปลี่ยนเป็น Continental แต่ก็รอบนี้เดี๋ยวเบิ่งว่างบประมาณเจ้าของ สิได้ส่ำใดนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีรถก็สิเข้าใจครับว่าการใช้รถ เวลาซ่อมบำรุงรักษามาแบบ ตามกำหนด มันเนี่ยมันสิเสียหลายเนาะพี่น้อง แบบว่าเราก็ พามันทำมาหากินเนาะ มันก็เฮ็ดให้เรามีกินมีใช้หั้นล่ะ ถึงเวลาเราตอบแทนมันเราก็ซ่อมบำรุงรักษามันนั่นแหละ อย่างที่บอกอะพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิไปอาบน้ำเอารถเข้าไปเช็กอยู่อู่เก่าล่ะพี่น้อง เมื่อยท้องเมื่อยไส้ก็หัวกะเซาพี่น้อง มาฮอดเรือนก็ลมหนาวพอดีเนาะ มื้อมาฮอดวันที่ยี่สิบแปด กินยาแล้วก็ลงไปเลยครับสองมื้อ ป่ะพี่น้องผมปวดแขน ป่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน แก้มไปถึกยังบ่ ทุจ้าก่อน ทุจ้าป้าลุงก่อน ทุจ้าไอ้ไว้ บ่ทุจ้าซะวะ ว้าย ทุจ้าไอ้ไว้ ลุงให้ขี่รถบึ้นๆเด้
เด
เออ รถบึ้นๆ หนูเขียนยังไงหันหนูเขียนยัง
ตะไก่
หนูเขียนกอไก่ กอไก่อยู่ไส กอไก่อยู่ไส
กไก่
เอิ้นยาเนี่ย
กไก่กไก่
เอิ้นยาเบิ่ง
กไก่
ยายัง
ไก่กไก่กไก่ กไก่กไก่กไก่
ครับพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางเข้าเมืองครับ แอร์มีแต่ลมออกมาเด้พี่น้อง ตอนนี้ ข้างนอกยังเย็นกว่าเนาะ เพราะว่า ลมมันมันหนะยามหนาวเนาะ แต่ว่าถ้าเราขี่มันแดดอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเราขี่รถน่ะ มันสิเย็นเย็นเด้พี่น้อง เย็นยามหนาวเนาะ แต่ว่าในรถนี่เป็นอ้าวๆครับ มันมีแต่ลมนะครับ มันบ่มีความเย็นออกมาเลยเนาะ ทั้งทั้งที่โตปรับอากาศนะครับ ปุ่มปรับอากาศน่ะ เราก็หมุนออกมาแหละเนาะ หมุนจำก็บ่อันนี้เด้พี่น้อง หมุนจำก็บ่เย็นครับ มันเย็นพอห่อยๆเนี่ยนะครับ ก่อนสิอันนั้นน่ะพี่น้อง ก่อนสิมันสิเป็นน่ะ เมื่อวานน่ะ ขี่รถเข้าเมือง มันเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ในช่องแอร์นี่แหละ มันดังก๊อกก๊อกก๊อกเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันเกิดหยังขึ้นแล้วมันก็แบบบ่เย็นไปเลยนะ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว นัด คาอาบน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่พี่น้อง สั่วสิได้ออกมา ช่างก็ อู่อยู่ขามใหญ่ล่ะพี่น้อง ช่างเคยเบิ่งให้ละ บ่ได้เอาเข้าศูนย์เนาะ ถ้ามันอิหยังเกี่ยวกับฟังก์ชันนี่ค่อยสิเอาเข้าศูนย์เนาะ อันนี้มันเป็นระบบแอร์ซื่อให้ ช่างเพิ่นเช็กให้เบิ่งก่อนนะครับ ถ้าเพิ่นบ่เคลียร์เดี๋ยวก็สิเอาเข้าศูนย์นะครับ <sighs> เบิดตูดเงิน เดือนนี้ <laughs> เอาลงแต่กับรถเบิดครับ เพราะว่า แนวมันพาเราหาเนาะ สิ้นปีมามันก็ ต้องบำรุงมันเป็นธรรมดาเลยพี่น้อง หาเอาใหม่ครับ มาฮอดอู่ ช่างนัดแล้วพี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งให้ เจ้าพ่อฟอร์ด ให้เพิ่นเช็กแอร์ให้นะพี่น้อง มันมีแต่ลมออกมาแหละ เดี๋ยว เบิ่งว่ามันสิได้แก้อิหยังจั่งใดเนาะ
เลยดังกรุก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 
เออ มันดังอะ
คือนะครับ
โอ้
ก็คือหน้าครับโต
นี่พี่น้องมันดังอยู่นี่
หน้าครับโต
ลูกปืนหน้าคาบแตกเหรอครับ
แม่ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวต้องล้างห้องเครื่องอีกล่ะพี่น้อง บ่ได้ล้างเป็นปีละ เอาไปลุย ฝั่งลาวมาแดงจึ่งครึ่งอยู่
อ๋อหมายถึงว่าปล่อยถิ่มบ่
มันอยู่ในสายปล่อยทิ้ง
มันข้างซ้าย
อืม
นะคะ
ครับ
เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบบาท
คอมใหม่หกพันห้านะครับ
ค่ะ น้ำยาแอร์
ใช่ครับ
ค่าแรงแล้วก็จะมีกรองแอร์
กรองแอร์เพิ่งเปลี่ยนไป
กรองแอร์เพิ่งเปลี่ยนไปอ่ะตัดออก
เพิ่งมาเช็คเมื่อกี้นะครับ
ได้เลยก็จะ เจ็ดพันห้า
อันนี้สามารถเปลี่ยนได้วันไหนครับ
เปลี่ยนได้วันนี้เลยค่ะ ของมีพร้อมเลย
ได้วันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ เปลี่ยนเลย
เอาเลยเนาะ
เปลี่ยนเลยครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ครับ พี่น้องได้เปลี่ยนคอมแอร์เนาะ เปลี่ยนคอมแอร์ เพิ่นบอกว่าหกพันห้าเนาะ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ ตาย เงินบ่พออีก ได้โทรยืมน้องอีก เดี๋ยวสิต่อเพิ่นอยู่ครับ อั่น หกพันห้า เพิ่นสิลดให้ได้บ่ เงินบ่พอเนาะ ฮ้าย พอเข้าหน้าหนาวคอมแอร์น็อก เพิ่นว่าสองคันล่ะ แล้วก็ลูกปืนข้างหน้ามันแตกนำพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าหม้องใดมันแตกเนาะ
เป็น อ่า วาล์ว วาล์วแอร์นะคะ วาล์วแอร์นี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ล้างระบบภายในบอกกรองไดเออร์อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
รวมทั้งหมดเป็นหนึ่งพันห้าร้อย
อ่า ไอรวมรวมใหม่นี่ก็คือสองรายการนี้แล้วก็รวมทั้งหมดเลยเนี้ยก็อยู่ที่เก้าพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม เป็นอันนี้ที่บวกเข้ามาใหม่เป็นสองพัน สองพันสองห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็รวม
วาล์วแอร์ลดให้ได้ไหม <laughs> เงินไม่พอ
อ่าอ้วน
เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ท่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะ เพราะว่ามันเปลี่ยน เปลี่ยนคอมแอร์นะครับ หกพันห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ แล้วก็น้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็วาล์ว วาล์วแอร์นะครับ แล้วก็ล้างระบบภายใน รวมทั้งเบิดเบ็ดเสร็จ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคานี่ถือว่า ผมก็รู้อยู่ดอกว่ามันราคานี่มันถูกสุดๆล่ะ บางร้านก็หมื่นสองหมื่นสามเนาะ เท่าที่ผมเช็คมาแล้ว ผมหาข้อมูลแล้วว่าหั้นนี่ครับ ราคานี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วพี่น้อง ถ้าในโซนแฮงสิแพงกว่านี้อีก อันนี้ราคานี่ครับ ก็ใส่อะไรแท้พี่น้อง อะไรจากกล่องเลย ช่างกำลังเฮ็ดให้ครับ ค่ามือเพิ่นห้าร้อยเนาะ เฮ้ย เมื่อย หาเงินมาก็ทุ่มใส่มันจนเบิดนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ มันได้ใช้งานต่อไป มันก็สิเข้า มันก็เจ็ดปีแล้วครับพี่น้อง เจ็ดปีที่ผ่านมาเรื่องระบบแอร์บ่เคยมีปัญหานะครับ มันหัวก็สิมีปัญหานี่เนาะครับ เป็นต้องเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่เลย ก็อย่ามันครับ เจ็ดปีพู้น ลูกปืนล้อหน้าก็แตกเนาะ เพิ่นเปลี่ยนให้ เพิ่นบ่คิดเงิน เมื่อยพี่น้อง นั่งกำลังนั่งเบิ่งเพิ่นซ่อมอยู่เนาะพี่น้อง พู้นละน่าสิห้าโมงครึ่งหกโมงพู้นล่ะ กว่าสิแล้ว ช่างเพิ่นกำลังเปลี่ยนคอมแอร์ให้เนาะ เพิ่นเอาคอมแอร์เข้าไปแล้ว ก็เดือนนี้ก็ถือว่าหนักอยู่ครับพี่น้อง หาเงินมาก็ได้ใส่รถทั้งเบิดเลยก็พอดีอยู่ครับ ก็มันหาเงินมาให้เราเนาะ เราก็ต้องตอบแทนมันแหละ เดือนนี้ก็ทั้งเดือนเลยครับ เงินเดือน ขอใส่ทั้ง YouTube ทั้งเงินรับจ้างมานะครับ เบิดแอแสะนะครับ ได้ยืมน้องตืมใส่อีกเนาะ ได้ยืมน้องกับพ่อ ได้ยืมพ่อตืมใส่นะครับ ปีนี้เสียประกันเอาเองเนาะ ปี ปีก่อนเอาพ่อซอยนำ พ่อเสียให้ ปีนี้หาเอาเองครับ เพราะว่าเรามีช่องทางหาอยู่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดมีรถก็สิเข้าใจเนาะว่า เวลาจ่ายเวลาซ่อมบำรุงมันนะครับ แต่ละเทื่อถ้ามันเป็นหยังมารึว่ามันมีหยังเสียมานะครับ ก็ต้องได้เสียนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือพาเราไป แล้วก็เครื่องมือทำมาหากินเราเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ ว่าราคานี้มันโอเคบ่นะครับ เปลี่ยนตามรายการที่เพิ่น list มาให้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าผู้ใดกด Super Thanks นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย